ปัจจุบันคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนเรามากขึ้น ในโลกสังคมออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก หรือ Twitter ที่สามารถเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารได้อย่างกว้างขวางและรวดเร็ว ทำให้คนส่วนใหญ่เข้าหาสังคมออนไลน์กันมากขึ้น
ถ้าหากเราเข้าใจโซเชียลเน็ตเวิร์ก คนที่ใช้จำนวนมากแล้ว มันเป็นพื้นที่ของการแสดงความรู้สึกส่วนตัวเป็นหลัก และก็ใช้ความรู้สึกส่วนตัวนั้นสื่อสารกับคนอื่น สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้คืออะไร คือในสังคมที่มนุษย์เริ่มถูกแยกย่อยมากขึ้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า fragmented society สังคมที่แยกย่อยเนี่ยมันทำให้มนุษย์เริ่มสัมพันธ์กับมนุษย์ อย่างอย่าง face to face อย่างเผชิญหน้ากันทั่วๆไปเนี่ยมันลดลง ดังนั้นทางออกของเขาของมนุษย์ที่อยากจะมีสมาคม ก็หันเข้ามาสู่ สมาคมหรือสังคมเสมือนจริง
แต่การเข้าถึงได้ง่ายของสังคมออนไลน์ยังส่งผลกระทบต่อหลายด้าน อย่างประเด็นล่าสุด เพจ ซี เอ็ม ยู คิ้วยาม ซึ่งเป็นเพจที่พูดถึงพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง ที่มีรูปร่างหน้าตาดี ทำให้เพจนี้มียอดไลค์กว่าหมื่นไลค์ภายในชั่วข้ามคืน จนเป็นกระแสดังในสังคมออนไลน์
ไอ้การกดไลค์กดแชร์ทั้งหมดมันสะท้อนถึงความวูบไหวของผู้คนในสังคม ในสังคม ปัจจุบัน ซึ่งถามนี่ถามว่าอันนี้อันตรายไหม อันตรายในแง่ที่ว่ามันทำให้คนรุ่นพวกคุณเนี่ย มีเวลาน้อยลงหรือใช้เวลาน้อยลงในการไตร่ตรองกับ ความรู้สึกตัวเอง
จากเหตุการณ์นี้ทำให้ชีวิตของพนักงานรักษาความปลอดภัยคนนี้เปลี่ยนไป กลายเป็นคนดังที่มีคนรู้จักทั่วประเทศ และกระแสความดังนี้ได้ถูกนำไปเผยแพร่ทางสื่อต่างๆ แล้วอะไรที่ทำให้สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กมีอิทธิพลมากขนาดนี้
คือเราอย่าไป อย่าไป ให้อิทธิพลกับสื่อเกินไป เราต้องดูความเปลี่ยนแปลงทางสังคม การที่จะโทษสื่ออย่างเดียวไม่คุ้ม ไม่ไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์ เราลองมาดูสังคมเรา และถ้าสังคมที่มันมีชีวิตรวมหมู่กันมากๆเนี่ย ผมเชื่อว่าคนในกลุ่มนั้นเองเขาจะเลือกที่จะใช้สื่อ
เพียงหนึ่งคนคอมเมนต์ สิบคนที่กดไลค์ และร้อยคนที่กดแชร์ คงต้องย้อนกลับมาคิดใหม่แล้วว่า เราเองหรือไม่ที่เป็นผู้สร้างอิทธิพลให้แก่สื่อ